นั่งรอดูอีกร่าง มีหลายร่างเหลือเกิน จริงด้วย ร่างหนึ่งร่างไม่น่าหรอกร่างมันก็สวยกว่านี้ขนาดนี้ร่างที่สองยังสวยขนาดนี้เธอเชื่อสิ
ลง ใจให้กับนางเอกดวงแก้วทุกท่านเลยนะครับ
ร่างหนึ่งอะ เลิศ สวยมากเลยใช่ไหมล่ะ มองข้างหลังนี่ยังสวยเห็นไหม นั่นสิ
ไหนสกัดดาวรุ่งซะได้ มาแล้วจ้า มา แล้ว นางเอกดวงแก้วจากอยุธยา รับบท เป็นแก้วหน้าม้า ประทานโทษนะคะพักนี้ อากาศมันเปลี่ยนค่ะ ให้ท่านตั้งตา
ยังไม่ยอมไปคลอง
ชมต่อ
ยังไม่งามมาคลองเลย
จะเข้าไปหา เมียน้อย เธอชมชอย งามแชง แต่แก้วสวยกว่าตัวแก่ง ผู้ชมชอบเล่นชอบล้อ เดี๋ยวต้องเข้าไปหา นางเมียเล็กๆหน่อยเพราะเราเนี่ยเป็นเมียใหญ่เมียเบิ้ม ตายแล้ว ตกใจใครเนี่ย กลัวอะไร
ยังไม่กลัวเลย
จะกลัวเธอนั่นแหละไม่ตายแหม นี่บอกแม่แก้วงามออกแรกเลย
อย่าบอกนะว่าเธอเป็นอีกหนึ่งในสามร่างของเขาอะ
น่าเพอร์เฟก ก็นี่แหละบอกแม่แก้วเมียใหญ่เมียเบิ้มละ จริงเหรอ ไม่ดีใช่ไหม
กลัวกลัวกลัวแล้วจ้ากลัวแล้ว
มานี่เลย
กลัวแล้ว
ต้องเข้าไปหา แม่เมียน้อยที่ชมชอย
จะกินเราไหมเนี่ย
งามแช่ง
นั่นน่ะสิ
แต่แก้วสวยกว่าตัวแก่ง ผู้ชมชอบเล่นชอบล้อ ฉันเมียใหญ่ เมียบ้อง อย่ามาเหิมกลางดุดัน เดี๋ยวที่บอก ลบฟัน ที่มาพบกันยืนจ้องมันไปใกล้ๆ
ไม่ทำอะไรฉันใช่ไหมถ้าฉันเข้าไปใกล้ๆเนี่ย
ได้มาคุยกันใกล้ๆ ฉันเป็นเมียรู้ไว้ เป็นคู่ใจเป็นทอง ให้อยู่ร่วมหอ ร่วมห้อง ฟังแก้วร้องปลดร้อง ถ้าเจอแม่แก้ว ที่ไหน ต้องอ่อนไว้ นอกนก กาแฟน้ำชา หามาให้ครบ กาแฟน้ำชา หามาให้ครบแล้วจะให้จุกจบอยู่ในห้อง ให้ลวงหัว พันผูกแล้วให้มีสุขเพียงพอ
ใจกว้างจริงเลย หน้าตาเธอเป็นไงแต่ใจเธอกว้างจังเลยนะ
แน่นอน เป็นไง เห็นหรือยัง เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ ค่ะคุณค่ะ เดี๋ยวคุยก่อน นี่สชวนแกนทอนทำไมจำหม่อมแม่แก้วไม่ได้เลยจ๊ะ ก็นี่ไง เมียใหญ่เมียบ้องของพระปิ่นทองรู้ไว้ซะด้วย
จ้าจ้าฉัน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะไปเอาค่าแชร์ก่อน
จำได้แล้ว
ค่ะ